อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทับห้านะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ มาเจอกับคุณครูเช่นเดิมนะคะ คุณครูยารียะห์ นิทองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนตัวเลข และตัวหนังสือแสดงจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ สำหรับในคาบที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการ อะไรคะเด็กๆ การแสดงจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ด้วยกรอบ สิบ ใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย พอจะเข้าใจหรือเปล่าคะเด็กๆ อ่า ทีนี้นะคะ สำหรับในคาบนี้นะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กๆจะต้องสามารถเขียนอ่านตัวเลขฮินดูอาหรับิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับ สิบถึงยี่สิบ ได้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เด็กๆดูสิคะ รูปภาพที่คุณครูให้เราดูนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปไข่ไก่ใช่ไหมคะ ไข่ไก่เนี่ย นอกจากเรา จะนำไปทำอาหารใช่ไหมคะ เรา เราก็ยังสามารถที่จะนำไปทำขนมอร่อยๆได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะว่าเราสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าไข่ไก่มีอยู่เท่าไหร่คะ มีอยู่ สิบกับ หนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นมีไข่ไก่อยู่ สิบเอ็ด ฟองใช่ไหมคะ อ่า ไข่ไก่ สิบเอ็ด ฟองเนี่ยเราจะเขียนแทนด้วยตัวเลข เราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน สิบเอ็ด ได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยเราสามารถที่จะเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาหรับิกนะคะ อ่า ฮินดูอาหรับิกก็คือสามารถเขียนได้แบบนี้นะคะ และเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ และเขียนด้วย ตัวหนังสือนะคะ อ่า ตัวหนังสือนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ สออิบอสิบ อเอดอเอ็ด สิบ เอ็ด นะคะ พอจะเขียนกันได้ไหมคะ อ่า เรามาดูต่อไปนะคะ อ่ะจากที่เราทราบเมื่อกี้เมื่อกี้นะคะว่าไข่ไก่เราสามารถนำไปทำขนมได้หลายชนิดเลยใช่ไหมคะทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักขนมอร่อยๆไปดูกันเลยค่ะอ่าขนมอันนี้นะคะเราจะเรียกว่าขนมอะไรคะขนมกะหรี่ปั๊บใช่ไหมคะใครรู้จักกันบ้างคะอ่าเคยกินกันไหมคะขนมกะหรี่ปั๊บมีอยู่เท่าไหร่คะมีอยู่สิบกับสองมีมีขนมกะหรี่ปั๊บเท่าไหร่สิบสองชิ้นใช่ไหมคะเอ๊ะเราสามารถเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรอ่านี่ก็คือตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะเด็กๆตัวเลขไทยนะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบเด็กๆอ่านตามคุณครูอ่านตามคุณครูค่ะสออิบอสิบสอองอสองสิบสองนะคะอันนี้ก็คือตัวเลขสิบสองเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะอ่าเราไปดูขนมต่อไปกันเลยนะคะว้าวขนมอะไรคะเด็กๆขนมเค้กใช่ไหมคะน่าทานไหมเอ่ยน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะขนมเค้กมีอยู่เท่าไหร่คะมีอยู่สิบกับสามมีขนมเค้กกี่ชิ้นคะมีขนมเค้กสิบสามชิ้นสิบสามเราเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะได้เป็นแบบนี้นะคะและเขียนด้วยตัวเลขไทยแบบนี้นะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบสออามอสามสิบสออิบอสิบสออามอสามสิบสามนะคะอ่าเราไปดูขนมต่อไปกันเลยค่ะขนมต่อไปคือขนมอะไรคะใครรู้จักกันบ้างคะคือขนมสอดไส้ใช่ไหมคะขนมสอดไส้มีจำนวนเท่าไหร่คะมีสิบสี่ใช่ไหมคะสิบกับสี่เป็นสิบสี่ใช่ไหมคะเราสามารถเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบนี้นะคะตัวเลขไทยแบบนี้นะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบ สออีสี ไม้เอกสี่ สิบ สี่นะคะเด็กๆยากกันไหมเอ่ยพอจะได้ไหมคะเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นขนมอะไรเอ่ย ใครรู้จักกันบ้างคะ เป็นขนมถ้วยใช่ไหมคะขนมถ้วยมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย มีจำนวน สิบห้าใช่ไหมคะสิบกับห้าเป็นสิบห้าใช่ไหมคะ จำนวนสิบห้าเราสามารถเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบนี้นะคะและตัวเลขไทย แบบนี้นะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบ โหอาหาไม้โท ห้า นะคะ สออิบอสิบโหอาหาไม้โทห้าสิบห้า นะคะ เราไปดูต่อไปกันเลยเป็นขนมอะไรนะคะขนมนี้เราเรียกว่าขนมอะไรคะ ขนมตะโก้ใช่ไหมคะขนมตะตะโก้มีอยู่จำนวนเท่าไหร่เอ่ย มีอยู่สิบหกใช่ไหมคะจำนวนสิบหกเราเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบนี้นะคะตัวเลขไทย อ่าแบบนี้นะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบ หอโอกอหกสิบหกนะคะอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นขนมอะไรคะเด็กๆอ่ะขนมต่อไปนะคะเป็นขนมทองหยิบนะคะขนมทองหยิบน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะอ่ามีจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวน สิบเจ็ดใช่ไหมคะจำนวนสิบเจ็ดเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบนี้นะคะตัวเลขไทยแบบนี้นะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบ จอเอดอเจ็ด สิบ เจ็ดนะคะ อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ อ่าต่อไปเป็นขนมอะไรคะเป็นวุ้นนะคะวุ้นมีอยู่มีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวนสิบแปดใช่ไหมคะสิบกับแปดเป็นสิบแปดจำนวนสิบแปดเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบนี้ตัวเลขไทยแบบนี้นะคะและตัวหนังสือสออิบอสิบ ปอแอดอแปดสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูขนมอะไรคะต่อไปเป็นขนมชั้นนะคะขนมชั้นมีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวนอ่ามีจำนวนสิบเก้าถูกต้องค่ะมีจำนวนสิบเก้าจำนวนสิบเก้าเราจะเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกแบบนี้นะคะตัวเลขไทยแบบนี้และตัวหนังสือสออีบอสิบกอเอาเกาไม้โทเก้าสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นขนม ขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะขนมเปี๊ยะมี จำนวนเท่าไหร่คะมีจำนวน ยี่สิบใช่ไหมคะสิบกับสิบใช่ไหมคะเป็นยี่สิบนะคะเขียนด้วยตัวเลขอินดูอาราบิก แบบนี้นะคะตัวเลขไทยแบบนี้นะคะและตัวหนังสือยออียี ยออียีไม้เอกยี่สออีบอสิบ นะคะยี่สิบนะคะอันนี้ก็คือการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนสิบเอ็ดถึง ถึงยี่สิบนะคะซึ่งเราสามารถเขียนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะอ่าเรามาดูยี่สิบนะคะหรือถ้าเรามัดไม้เราจะได้เป็นสองมัดนะคะแสดงจำนวนอ่าตัวเลขไทยตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวหนังสือนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือเปล่าเอ่ยถ้าพอจะเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะ อ่าจากในรูปนะคะมีขนมอะไรคะมีขนมโดนัทขนมโดนัทแสดงมีจำนวนเท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมีจำนวน อ่าสิบเอ็ดนั่นเองนะคะจำนวนสิบเอ็ดเขียนแสดงตัวเลขอินดูอาราบิก ได้แบบนี้นะคะตัวเลข ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือ ลองเด็กๆสะกดสิคะ สะกดว่าอย่างไรสิบเอ็ดสออีบอสิบอเอดอเอ็ดนะคะสิบเอ็ดนะคะเรามาช่วยคุณครูบอกอีกสักข้อหนึ่ง อ่าเป็นขนมนะคะมีขนม อยู่เท่าไหร่คะ มีอยู่ มีอยู่สิบห้าถูกต้องค่ะมีอยู่สิบห้าจำนวนสิบห้าเราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะตัวเลขไทยและตัวหนังสือสออีบอสิบหออาหาไม้โท ห้า นะคะ เด็กๆพอจะ เข้าใจกันหรือยังเอ่ย พอจะเขียนได้ไหมคะ อ่า ซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะ ไปฝึกเขียนตัวเลขและ ตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับนะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ได้ในแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆคุณครูก็ได้ให้แบบฝึกหัดลองเด็กๆกลับไปฝึกเขียนนะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ เราได้เรียนรู้ว่าอะไรคะเด็กๆ ตัวเลข ฮินดูอาหรับิก สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ตัวเลขฮินดูอาหรับิกแสดง เขียนแบบนี้นะคะ และตัวเลขไทย สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือนะคะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เขียนแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแสดงจำนวนนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำเพิ่มเติมในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ การเขียนตัวเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ แล้วเรามาเจอกันคาบมาคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ อ่า คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์